งานเรื่องของสารวัตรทหารเนี่ยมันไม่มีสอนในโรงเรียนหรือสถาบันไหนๆต้องมาเรียนรู้เอาในที่ทำงานว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเราได้เป็นยุคบุกเบิกที่ได้สร้างหลักสูตรทหารสารวัตรให้กับน้องๆทหารนะตั้งแต่ระดับพลทหารจนกระทั่งถึงนายทหารชั้นประทวนได้มีโอกาสได้ศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเอง โดยความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นตรงนี้ พี่ภูมิใจมากเมื่อน้องๆได้มาเรียกพี่ว่าครู เพราะมันเป็นความตั้งใจมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะเป็นครูอยากมาสอนหนังสือ ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่ได้รับเมื่อมีโอกาสมาทำงานด้านวิชาการ ต้องขอบพระคุณท่านผู้บังคับบัญชาที่ให้โอกาสได้ทำงานในส่วนนี้ แล้ว ก็ อยากจะเห็นเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารได้มีโอกาสทางการศึกษาได้พัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาหน่วยงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ